หลายนอคาหลาย มาลกเอานอคาเฮือไหลไข่ออก
นี่แหละครับ พอดีเลย นอคาแกะเรียบร้อยแล้วก็จะไปแกงเสื้อหมูน้อยตัวนั้น <laughs>
ไม่เก่งเลย
นี่ นี่นี่นี่พอดีแกงแล้วนี่
รักมากไม่เก่ง
<laughs> นี่นอนทาล่ะนี่ แกงเนาะ <laughs> แกง
มากไม่เก่งเอาคนนี้ ฮุบเอาหน่อย เอาหน่อยเอ้ย ลงมาเลยลูก
ไปออกกำลังกายมาแล้ว
ขยันมากเลยวิ่งปลูดปาดปลูดปาดอยู่เฮือน
เอ้าฉี่
โอ้ยมันเหยียบปวดเหนียวของเวนมันบ่อันนั้น เหม็นแท้ๆไปเยี่ยวโซรถเขานะ มาไหม ลงมา ออดมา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  มาเลย มามามา มา มา ลงรถเร็ว
นั่นดิ เอานมนั่นรอมัน
อ่ะอ่ะมา
<laughs> ได้ผล
โอเค
<laughs> เออเด็กหญิงออดปลาโดนหลอก <laughs> ออดปลาโดนหลอกแล้ว
บ่สนนมเลยได้เปิดเพื่อนน่ะ เออย่านหมา ย่านหมาขยำคอ หมาฮะ มาลูกมาไปหาเขาก็ดูเขาที่ล้างไง
<laughs> ไปหาว่าที่แฟนนะ ออดน้อยไปหาว่าที่แฟน มื้อนี้ว่าได้เอาเข้ามาเฮอวันสับ
เขาเข้าไป
เฮอหมู
แม่แมวน่ะบอก
เออ เดี๋ยวรอตอนเย็นก่อน
เบิดบ่นอกเข้าอยู่แล้ว
<laughs> บ่เอาข้าวที่เฮากินมาเบิดนะข้าวเย็นนะ
เออ มุ้งกับบ่กลางบ่อัดเด้ มากระดูกมาเบิ่งเขาก็ดู เขา
ไปดูเพื่อนๆไปออดน้อย ออดน้อยไปดูเพื่อนๆไป
พูดเอาพักมา เอาพักมาเอาแม่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมัน
ขาว ขาวกว่าเพื่อน <laughs> ผิวนวลสวย
ถ้าเบิ่งมันสิอยาก เอ๊ะเอ๊ะเออเขาใหญ่กว่า
จำได้ จำได้อยู่ตอนนี้
เขาใหญ่กว่าฝุ่นอุ้มลุมอิมลิมอยู่ แต่ว่าตัวนั้นใหญ่กว่า
เอ้ย เอ้ย
อย่าไปหาเขาอยู่บ่ลูก บ่มันตัวใหญ่อยู่ได้ล่ะ โอ๊ยไปหยังล่ะน่ะลูก เขาไปหาเขาอยู่บ่ ฮะ เขาไปหาเขาอยู่บ่ลูก ย่านเอาออกบ่ได้แล้วเขาไปดอกก็ได้ โอ้ยเยอะกันใหญ่ ไปอยู่บ่เขาไปหาเขาอยู่บ่ ไปอยู่บ่
เอาออกบ่ได้เด้เอาออกบ่ได้เด้
เออ
โอ้จำได้นะเนี่ย
เดี๋ยวหาทางเฮาแล้วเฮาบ่เป็น เฮาได้เขากินนมแหละมาเบิ่งเขากินนม
<laughs>
โอ้ย
มาเบิ่งเขากินนมแล้วอ่อนน้อยอ่อนน้อย
โอ้ยอย่าโยนมันเข้าไป จะกินน้ำเขา
เอาคือมอมแมมแถมมือนี่
ฮะ
มอมแมมแต่ มาลอกมาแลกอยู่โอ้ยตาย บ่อาบน้ำให้มัน
ไผ อู้จะไผสิอาบน้ำอยู่ใส่กับบ่มีน้ำพูดได้ยินทางเดียวไปทางปุ่นทางเดียวได้ยินเสียงแม่เพิ่น
หมูน่ะ
อ๋อน้อยเอ้ยมาพี่ลูกอะ มาโอ้ยเยอะเฮาไปย่านเอาอ้อยาก ไปอยู่บ่ลูกไปกินนมน้ำเขาอยู่บ่มันจะได้กินอยู่บ่นั่น
<laughs>
มึงแหน่อย่าเข้าไป
มันเยอะเฮาน้ำเขา เสียใจครับถ้าเข้าไปต้องเป็นสภาพนี้ครับ <laughs> ต้องเป็นสภาพนี้นะครับออดน้อยกล้าเข้าเหรอ
ดมกันอยู่ดมกันอยู่
กล้าเข้าเหรอออดน้อย
ดมกันอยู่
<laughs>
มาพี่มา มาเด้อ
ตาเราอยู่คนละคลาสแล้วไม่ได้อยู่คลาสเดียวกันกับเขาแล้ว เราอยู่คลาสไฮโซ
ยานสมาบักเหมาะเรียนมา เจอมันหนึ่งบะ มาเด้อมาเด้อลูกมา ออดเอ้ย
มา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 นี่เร็ว
พักอันนี้บ่เก็บเอา
เร็ว
คืนไปบอก
อืม
แต่ว่ากระวนได้น่ะ อันนี้ ออดน้อยเอ้ย ออดมาเลยลูก มา เข้าไปบ่ได้ดอกมันออกมาบ่ได้มา โอ้ยยืดได้อยู่นะ
ขนาดไปโดนๆเนาะยังจื้อได้
เมื่อน้องโชคเอามือบ่ น้องโชคจักเอามือ จะไปบ่ลูกโอ้ยเฮาเนี่ยเดี๋ยวเนาะ โอ้ มาแม่ เนี่ยไปอีกแล้ว มา มา อ่อนหน่อยเอ้ย ไปไสนั่น
ซุมนี้ ซุมนี้น่าสลอน
ไงได้เนาะ ได้กินนมมามามาสิเอาเฮานี่มา เอาเฮากับมอมแมมโดนแล้ว
เอาไปหาแม่ไป
มามามา
แม่จริงแม่ปลอมจะเข้าไปอยู่ด้วยกันแล้วทีนี้
มามา มา นี่จักสิเป็นจังไหน ก็พี่กับว่าที่ไปลงไปชวนคุณป้าไปจิกเอาโคข้ามาเด้อ มา มาคุณเอาโคข้า เอาหน่อยเอ้ย ฮะ
อีกใจหนึ่งก็อยากเข้า อีกใจหนึ่งก็อยากไปกับแม่ปลอม <laughs>
มาเด้อ
ตามติดชีวิตออดปลานะครับวันนี้
มาออดหน่อยเอ้ย ไปได้บักหมอกมันจ้องบ่จักเด้ มา โอ้ยเป็นมะอยู่ตัวนี้
มะแดง
มะแดง แค่ละพุงไปเทศบะ แค่พัน
กินได้อร่อย ตอนที่มันยังเขียวๆ
อันนี้คือใบชะโม ไข่ต้มปลาต้มอึ่ง
มีใบชั่วโมง แล้วก็มีใบนาที ใบวินาที
เนี่ยเนี่ยมาไหนลูก ออดหน่อยเอ้ย ได้กระเจิดกระเจิงควรมีดีพ่อ เห็นแม่ล่ะ เห็นแม่ละควรมีดีพ่อ เขา
แล่นกลับคืนไปแล้วก็มันก็กลับมาเนาะ
มันสิไปทางใดกลับ
มันเปลี่ยนใจ
มาเด้อมาเด้อลูกมา
<laughs> เรื่องออดน้อย <laughs>
มามานี่ยังอ่อนอ่อนหาเขาอยู่ มัน ฮอดเขาอยู่
ตามติดชีวิตออดน้อย
ออดปลาออดปลาซิวหางแดง ออดปลาซิวหางแดง
นอกจากเขาจะนอนอยู่ที่บ้านในตลาดแล้ว เขาก็ยังมีอาชีพเสริมคือ
ปิดพัดลมเปิดพัดลมให้
<laughs> เอามันเปิดเป็นบ่
เออ
โอ้
ถ้าจุดตบตบตบ เปิดแล้วกับเขาเอาเครื่องเดียวมันเปิดแค่สองเครื่อง
โห <laughs> สามารถเปิดพัดลมได้นะครับ สั่งนอนได้ คำสั่งที่หนึ่งคือสั่งนอนได้ คำสั่งที่สองคือเปิดพัดลม
เปิดพัดลมให้สองเครื่อง เพราะว่าพอแล้วเอาเครื่องเดียวก็บ่พออยู่
บ่
กดตบตบอยู่ เอาคือจบมันแล้วดูตบตบตบเปิดได้
อ๋อ
มันเห็นเขาเปิด
เพราะมันเอ็ดตาม พฤติกรรมเลียนแบบ
เห็นเขาเปิดเขาปิด
ว้า ฉลาดเว้ย
เขาเอิ้นคืนมามันก็คืนมา เขาเห็นมันเขาเอื้อนหามันก็ออกมาเลย
อ๋อ
กินอยู่บ่มากกะเทียนกะทินมันบ่ทิมได้นี่เมยดี เดี๋ยวไปถึงตรงนั้นจึงจะให้เล่น
เล่นอะไรเหรอ
เล่น หญ้าหากินหญ้าหากิน อะไรนั่นแหละ ไปเพราะว่าพะวงจังมันไปทางใดเนาะ
เดินตามต้อยๆ
กินหญ้าตรงนี้ไหมรู้สึกว่าหญ้าเยอะอยู่นะ นะ กินหญ้ามาลูกนะ
ตามติดชีวิตออดน้อยต่อนะ ถ้าเขาอยู่กับธรรมชาติแล้ว เขาจะรู้สึกอย่างไร อะไร
ถ้าเด็กแมวหาเขาอยู่
อะไร
ที่หอดเขา กินพักไหมลูกกินพักนะ ลูกกินพักเร็ว
กินผักจะได้ผิวพรรณดี
โอ้ย ตายมัน ทางมา คือหอดแม่ได้บัด ฮอดแม่เด้น่ะ
อ้าวแม่อยู่ในดินเหรอลูก เอาหาแม่ในดินเร็ว แม่อยู่ในดินเหรอลูกอ่ะ เอา
ให้หาหมูน้อยอีออดน้อยออดน้อยเอ้ย ตายแล้วกูเป็นเวรเป็นกรรมที่ตุนชาติแล้วบัด ออดน้อยเอ้ย มาไม่รู้ออดน้อย มา มา เป็นเวรเป็นกรรมกูแล้วบัด นี่ไงจะพานมาหาเขาดิ โอ้ย
เดี๋ยวมันก็กลับมานะ
ที่ตุนชาติมัน อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ ไปเด้อ
มานี่ก่อนมาเก็บผักก่อนเร็ว
มากินผักแล้วลูกแล้วมากินผักนี่ เอา <laughs> ออดหน่อยเอ้ย ครับ กินผักเด้อกินผักที่ให้หาเขาซะเศร้า เศร้าอย่าให้เด้อลูกเด้อกินผัก ที่ผักขี้ขมนะผักขี้ขมจังหลาย กินผักลูก ลูกกินผักนั่นโอ้ยที่ได้ได้พาไปหาเขาดิ มันลืมพอแห้งเหรอลืมแม่เหรอเด้อ อย่าให้เด้ออย่าแอวเด้อ เออ กินผักลูก เออ กินผักกินผัก ที่เสียมน้ำเจ้ามีอยู่บ่ เสียมน้ำเจ้าแหม เออมาเสียเอาผักสิโขมไปแกงใส่ปลาคอแม่นี่ โอ้คนสิแกงใส่ปลาคอ
ใส่หมูน้อยนี่ <laughs> กำลังพอแกงเลย
อย่าให้ลูกอย่าให้อย่าให้
<laughs>
อย่าให้
เอากินส้มกินโค้ไปแกงใส่หมูน้อยนี่ <laughs> พอดีแล้ว พอดีแล้ว
ให้เด้อลูกเอ้ย ยังมีแอบแอบอยู่บัด
<laughs> ลืมแม่ไม่ได้แม่จริงๆ <laughs> เห็นดมกันอยู่
อย่าให้อย่าให้อย่าให้ น้ำก็บ่ได้เอาลงมาเด้นี่นมก็บ่ได้เอามา กินมากินผักนั่นนะ ดูดเอา ดูดเอา ดูดเอาผัก งามงาม เปียกแห้งไก่อันนี้ผักงามเหรอ ดูแล้วมันลืมเขา ว่าพามาอันนี้ได้นี่พามาดูดมากินผักได้นี่ ทุกคนก็ให้จะให้หาเขา
กินผักเสริมวิตามิน จะได้ไม่เป็นเบาหวาน <laughs> กินอาหารให้ครบ5หมู่ จะได้ไม่อ้วน กินแต่อยู่หมู่4มากินหมู่5บ้าง <laughs>
โอ้ยแต่เอาไปช่วยเขาว่ามันให้คือเขาเนาะ ว่าจะได้สูนเด้ได้สูนลูกเด้
เอามนไปให้มันลืมเขา <laughs> ม่นลงไปให้มันลืมเขา <laughs>
แอวอวยหน้าอวยหลังอยู่ติทางเยอะมานำเฮาทางเยอะไปนำเขาติ
อืม
โอ้ยคือดำแต่ลูก คือดำแท้
เดี๋ยวตอนเย็นค่อยอาบน้ำอ่ะ เอาเต็มที่เลยเอา <laughs> เอาเต็มที่เลย
ยังบ่ลืมเขาติ
เอา เออ เอาดูดขี้ดินให้มันลืมเขาเอา จะได้ไม่ร้องไห้
อย่าพายเอาเลยได้เปิดได้โปรดเหนียว ไปหาแม่ นี่ไง มามาโอ้ย
<laughs> หมดแรง
เมื่อยแล้วหมดแรงแล้ว ย่างไก่คือนะเมื่อย หายใจเศร้าเงียบเงียบอยู่มามามาลูกมา เออมันหอนค่ะ เอามาใส่นมหน่อย มามันหอนมันเหนื่อยค่ะ
อืม
เขาเงียบๆเลยย่างไก่ค่ะ เอาลงกินตารางอะลงกินอะ นี่ กินได้ซ้ำนั่น
อยากเดินเอง
บ่ยอมผู้คนอูมมักง่ายแท้ หอมกีกี
ธรรมชาติของหมู
มักเรียน ไปเด้ออย่าพาแม่ไปเด้อ
มาดูว่าเขาจะแวะหาแม่ไหม
ไปลูกไปไป อย่าไปยืนอยู่ห่างอย่าไปให้หาเขาลูกเด้อ
<laughs> นั่น กลับไปหาแม่เหมือนเดิม โอ้เพื่อนเพื่อน
อยู่แล้ว
เพื่อนเพื่อนมาแสดงความยินดีด้วย
เดี๋ยวมาอยู่แล้ว อันนี้ไปมือไปลูกไป ต้องไปหาเขามันจะขึ้นหัวเขามาเด้อ มาเด้อ
เออไปอีหลี อุ้ย ไปอีหลี
เดี๋ยวพามาใหม่เด้อลูกเด้อ พาอ้อนมาใหม่
<laughs> อ้าว นึกว่าจะอะไรอาวรณ์กัน
อะไรยุบตัว
ไปดม
ลืมคุณแล้ว
ไปดมเข่าแล้วก็มา มามามาออดน้อย กลับไปแล้ว
ไปท่วงเขากลับ เอามาหัวข้าเหรอ เอาหัวข้ามา
เดี๋ยว
ไปติดตามไป
มันสิกลับมาบ่
ออดเอ้ยมาเด้อลูกมาเมื่อเด้อ ออด
โอ้ยเพื่อนๆเขามาแสดงความยินดีเยอะเลย นี่ดูเพื่อนๆเขามาดม แสดงว่าเขาจำได้นะ ตามสัญชาตญาณ ดูเพื่อนเขานะครับ ดูเพื่อนเขา แล้วนี่เขา มาดมมา ดมดมลูบลูบคำคำ <laughs> แม่ก็นอนแผ่ให้ลูกกินนมเลย ก็นมแกมันไม่ครบน่ะเขาก็เลยต้องแยกไปเลี้ยงเข้าใจไหม มาทีไรก็หน้าบาดหน้าเลือด ตาอ่อนน้อยกลับบ้าน ไปหาแม่ไป หาแม่ไปฮะ บอมันเห่ามานะแยง
อย่าให้อย่าให้อย่าให้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ เออเออ อดเอาอดเอาจังหน่อยกันย้ายจังหน่อยก็ได้มาอยู่น้ำเขา โอ้ย มันสิแหลมคืน มาเอามาเอา
<laughs>
วางลงมาได้มันสิ เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
อ่ะอ่ะเอาวะ
บ่ทันได้ให้กินดอกมันฮ้อน
ก็จะเมื่อยเลย
นี่เศร้าแงบๆเมื่อย